ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
เปิดบอมนักรบชุดดำค่ะกำราบเขมรแบก RPG ถือ GHO 2 สู้นะฮะอาวุธเด็ดระยะประชิดถล่มทะลุที่กำบังค่ะ ยังเดือดค่ะเปิดบอมนักรบชุดดำกำราบเขมรแบก RPG ถือ GHO 2 สู้ค่ะอาวุธเด็ดระยะประชิดของหน่วยรบพิเศษ damage แรงถล่มทะลุที่กำบังค่ะ จากกรณีคลิปทหารพรานค่ะได้มีการปะทะคารมกับทหารกัมพูชาค่ะพร้อมอาวุธปืนครบมือนะซึ่งแต่ละฝ่ายต่างอ้างว่าโดนลุกล้ำข้ามแดนนะแล้วก็สื่อของกัมพูชาก็รายงานนะบอกว่ามีทหารแนวหน้าคนหนึ่งค่ะใส่รองเท้าแต่ยืนแบกปืน RPG ของกัมพูชานะเกือบเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยค่ะแต่ถูกเพื่อนทหารเนี่ยหยุดไว้เพื่อสงบสติอารมณ์แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะนั้นนะซึ่งทราบชื่อต่อมาก็คือจ่าสิบโทสมครกค่ะอายุ 72 ปีนะจนกลายเป็นไวรัลในโซเชียลกัมพูชาค่ะต่อมาก็มีรายงานนะบอกว่ารองผบ.ลาดตระเวนชายแดนกัมพูชาค่ะก็ตบรางวัลอย่างงามค่ะให้แก่จ่าสิบโทสมครกนะด้วยกาแฟ1ถุงใหญ่นะแล้วก็เงินสดอีก 11,000 เรียวหรือว่า88 บาทนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะสื่อทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็มีการไปรายงานนะบอกว่าทหารแนวหน้าคนนี้เนี่ยนะเกือบจะกล้าเปิดฉากยิงใส่ทหารไทยค่ะแต่ถูกเพื่อนห้ามไว้เพื่อสงบสติอารมณ์แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะกันไปนะคะขณะที่ในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการแชร์ภาพของนักรบชุดดำค่ะที่ถือระเบิดไว้ในมือเตรียมที่จะขว้างออกไปนะหากเกิดเหตุการณ์ปะทะกันค่ะซึ่งก็มีการแชร์กันเยอะมากเลยทีเดียวนะโดยทาง Facebook ของอดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วค่ะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวนะบอกว่าถ้าจำเป็นต้องแลกนักรบดำไม่เสียเปรียบนะจากเหตุการณ์นี้แม้ว่าทหารเขมรจะมีจรวด RPG รับรองว่าทหารพรานกรม23ไม่เสียเปรียบแน่ค่ะเพราะว่าทหารพรานเตรียมระเบิดไว้แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ขว้างใส่เขมรได้ทันทีนะส่วนเขมรค่ะแม้จะเตรียมจรวด RPG ไว้แต่ก็ไม่สามารถยิงใส่ทหารพรานได้ค่ะเพราะอำนาจการทำลายล้างของ RPG จะทำลายทหารเขมรที่อยู่ใกล้ทหารพรานไปด้วยนะแล้วก็บอกว่าขอบใจทหารพรานค่ะที่ไม่ประมาทเสือย่อมเป็นเสือจำไว้ก่อนจะตายต้องฆ่ามันให้ได้มากที่สุดนะถ้าภูมิประเทศเป็นป่ารกจรวด RPG จะยิงไม่ได้นะเพราะหางนำทิศลูก RPG จะไปเกี่ยวกับกิ่งไม้หรือว่าเครือไม้ทำให้ลูกจรวดพุ่งไปไม่ได้นั่นเองค่ะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดถึงระเบิดที่นักรบชุดดำเนี่ยได้ถือเอาไว้เนี่ยนะคะโดยในโลกออนไลน์ค่ะมีการพูดคุยถึงประเด็นนี้นะโดยทางเพจทหารหลังกองพันค่ะก็ได้โพสต์ข้อความบอกว่าในมือของนักรบชุดดำเนี่ยถือ GHO2 นะคะคือระเบิดโจมตีทะลุที่กำบังค่ะนักรบชุดดำของไทยเลือกใช้อาวุธต่อสู้ระยะประชิดอย่างชาญฉลาดต่างจากกองโจรข้างบ้านที่แบก RPG แล้วทำส่งห้าวรองเท้าก็ไม่มีใส่นะโดยจากการตรวจสอบของทีมข่าว The Critics ค่ะพบว่าระเบิดมือ GHO2 นะเป็นระเบิดจู่โจมแบบ High Explosive ค่ะที่ผลิตโดยบริษัท Arsenal JSCO ค่ะจากประเทศบัลแกเรียนะซึ่งกองทัพไทยมีการจัดหามาใช้งานในบางหน่วยนะโดยเฉพาะหน่วยรบพิเศษค่ะเนื่องจากมีแรงระเบิดสูงและก็เหมาะสำหรับการจู่โจมในพื้นที่ปิดนะเช่นอาคารคูสนามหรือว่าอุโมงค์นั่นเองค่ะแล้วก็มีรัศมีน้อยกว่า GHO1 นะจึงใช้ปลอดภัยในพื้นที่แคบหรือใกล้กำลังพลนั่นเองค่ะและก็เหมาะสำหรับหน่วยรบพิเศษและสถานการณ์ BTL นะที่ต้องการความแม่นยำสูงและหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อกำลังพลร่วมค่ะนอกจากนี้นะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของระเบิดจู่โจม GHO2 นะเป็นระเบิดที่สามารถทำ damage ทะลุสิ่งกีดขวางหรือกำแพงได้ดีด้วยนะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็ชี้ชัดว่ากองทัพไทยค่ะนำเข้าหรือจัดหา GHO2 เพื่อใช้ระเบิดเมื่อปฏิบัติการในเขตพื้นที่จำกัดนะซึ่งมีรัศมีตายภายใน 2 เมตรค่ะแล้วก็รัศมีปลอดภัย 15 เมตรด้วยกันนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ